ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ FC ພໍ່ແມ່ພີ່น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อบาดนี้ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแนทอีกแล้วพี่น้อง พ้อกับช่วงน้องแนทพาเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้องแนทก็สิเฮ็ดผัดกะเพราเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ ค้างน้ำมันให้มันเดือดแล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกที่ตำเข้ากันลงไปเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็คนๆให้มันแห้งหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาเนื้อเป็ดลงเลย เนื้อเป็ดลงแล้ว แล้วก็คนเนื้อเป็ด เพื่อให้เนื้อมันสุก คนๆก่อนพี่น้อง เพื่อให้มันสุก เพื่อให้เนื้อเป็ดที่เฮาหั่นไว้ให้มันสุก แล้วก็จึงเอาเครื่องลงพี่น้องเอ้ย อยู่ไทยเขาสิเอิ้นผัดกะเพราเป็ดเนาะพี่น้อง ถ้าอยู่ลาวเขาสิเอิ้นผัดเผ็ดเป็ดบ้านเฮา ไปเบิ่งกันเลยว่าสิแซ่บส่ำใด ใส่น้ำตาลลงไปเนาะพี่น้อง เพื่อให้เนื้อเป็ดกับน้ำตาลเข้ากัน ตามด้วยน้ำมันหอยหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย วิธีผัดก็ง่ายๆเนาะพี่น้อง สามารถเฮ็ดกินเองได้เนาะในเฮือน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันหอยเนาะพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า หลังจากที่เนื้อเป็ดสุกแล้วก็เอาใบกะเพรากับถั่วฝักยาวที่เตรียมไว้เนาะ ใส่เลยพี่น้อง เพื่อคนๆให้มันสุก เนื้อเป็ดก็สิประมาณนี้ โอ้ย น่ากินอีหลีพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ผัดกะเพรากับถั่วฝักยาวสุกแล้ว ใส่น้ำปลาลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย บ่แม่นเด้อพี่น้อง น้ำปลานี่ใส่หลายเค็มหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่พอประมาณเนาะพี่น้อง
นี่มากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง เที่ยงแล้วผัดกะเพรากินคือเก่า ผัดกะเพราเป็ดพี่น้องเอ้ย ແຊບຫຼາຍ ກະເພົາເປັດກັບເຂົ້າໜຽວ.
ລ້າງຖ້ວຍ. ມືກໍດຳ. ມືຖືກທີ່ຊັ້ນໄມ້ມັນດຳມື.
ແຊບຫຼາຍ.
ແຊບຫຼາຍ.
ເປັນແປ້ວ.
ສົ່ງໃຫ້ອ້າຍເລີຍ.
แบ่งไว้ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องแนทก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อ